ตลอดระยะเวลาของการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ที่มุ่งเน้นการพัฒนาชนบท เพื่อให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ดี เจริญก้าวหน้า ทันต่อความเติบโตทางเศรษฐกิจนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงเผชิญความยากลำบากเช่นเดิม เนื่องจากการพัฒนาชนบทที่ผ่านมา ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาจากรากฐานของความคิด หรือความมีส่วนร่วมของเกษตรกรอย่างแท้จริง แต่เป็นการพัฒนาในลักษณะของการสงเคราะห์ และเมื่อสังคมเกษตรกรถูกกระแสคลื่นของการพัฒนาสมัยใหม่ โถมเข้ามากระทบอย่างไม่หยุดยั้ง ส่งผลให้ความเปราะบางของสังคมเกษตรกรที่ไม่อาจก้าวทันได้นั้น เกิดการล่มสลายลง ซึ่งได้นำไปสู่ปัญหาอื่นๆในสังคม ทำให้เกิดวิกฤตการณ์หรือความไม่ยั่งยืนของสังคมขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการทบทวนนโยบายและวิธีการปฏิบัติที่ผ่านมา โดยได้ดำเนินนโยบายการพัฒนาชนบท ที่เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อให้การดำเนินโครงการต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การพัฒนาดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้นั้น ผู้นำเป็นพลังสำคัญ ในการที่จะผลักดันการขับเคลื่อนของกลุ่ม ให้เกิดการพัฒนาและบรรลุซึ่งจุดหมายเดียวกัน คุณไพรัตน์หวังดี เกษตรจังหวัดกำแพงเพชร ผู้นำองค์กรภาครัฐ ผู้ซึ่งทำงานด้านส่งเสริมการเกษตรมาโดยตลอด เมื่อนโยบายงานส่งเสริมการเกษตรในอดีตได้เปลี่ยนไป การทำงานในฐานะของเกษตรจังหวัดจึงต้องปรับเปลี่ยนตาม ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนถึงระบบการทำงานที่มีคนหลายระดับเข้ามาเกี่ยวข้อง การทำงานตรงจุดนี้ถือได้ว่าเป็นงานท้าทายของนักส่งเสริมการเกษตรทีเดียว
งานงานส่งเสริมการเกษตร ซึ่งก็หมายถึงงานซึ่งจะต้องเข้าไปทำหน้าที่ในการเปลี่ยน พฤติกรรมหรือทัศนคติของเกษตรกร ซึ่งให้มันมันก็คงเป็นไปตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เข้ามากระทบกับตัวเกษตรกร ฉะนั้น เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ารูปแบบของงานส่งเสริมการเกษตรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือตัวถ้าเกิดเรามองที่ตัวเกษตรกรนะครับ เริ่มเริ่มจากว่า ความรู้ของเกษตรกรนั้นในอดีตนั้นในการประกอบอาชีพทางการเกษตรนั้น ความรู้ที่เกษตรกรใช้ก็เป็นความรู้ในเรื่องของพื้นฐาน ไม่ไม่ละเอียดไม่ไม่กระชับไม่ ไม่ไม่ใช้ความรู้ที่ค่อนข้างสูงนักนะฮะประการที่สองในอดีตเนี่ยนะครับการติดต่อสื่อสารของเกษตรกรเองเนี่ยก็ไม่กว้างไกล แต่ในปัจจุบันนี้เกษตรกรสามารถที่มีการติดต่อสื่อสารกับตัวเกษตรกรด้วยกันเองในระหว่างหมู่บ้านระหว่างตำบลหรือระหว่างจังหวัดเพราะฉะนั้นในขณะนี้ความคิด หรือว่าวิสัยทัศน์หรือว่า ของเกษตรกรก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีต ประการที่สามในเรื่องของสื่อสารมวลชนก็มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ ในการเรียนรู้หรือว่ากรอบความคิดของเกษตรกรก็กว้างไกลยิ่งขึ้น ประการที่สี่ในเรื่องขององค์กรอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรของภาคเอกชน องค์กรของทางธุรกิจ หรือองค์กรทางด้านที่เป็นลักษณะของมูลนิธิ ซึ่งองค์กรต่างๆเหล่านี้ก็มีส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้ สถานะหรือสถานการณ์ของเกษตรกร เปลี่ยนแปลงจากข่าวจากในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกระแสหรือแนวโน้มในการที่ประเทศชาติกำลังให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะทำให้ไงทำอย่างไรให้เกษตรกรเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาอาชีพของตัวเอง ทำยังไงที่จะให้เขามามีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรเขาเองซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องกระแสที่ค่อนข้างที่จะมีความจำเป็นในสถานการณ์ในขณะนี้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ เราในในฐานะส่งเสริมเนี่ยจะต้องมีความคิดและกรอบในความคิดและวิธีการทำงานมันต้องเปลี่ยนไปนะครับอย่าใช้วิธีการทำงานเก่าๆซึ่งเรา เราเราค่อนข้างจะง่ายมันก็คงจะไม่ได้จะต้องมีรูปแบบในการทำงานที่ชัดเจนขึ้นจากจากสถานการณ์ซึ่งเกษตรเกษตรเกษตรกรมีการเปลี่ยนแปลงไปนั้นนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งนโยบายของกระทรวงเกษตรในขณะนี้ ก็คือการใช้ศูนย์ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยี โดยให้ศูนย์ดังกล่าวเนี่ยเป็นกลไกในการทำงาน ฉะนั้นเมื่อมันเป็นกลไกในการทำงาน ซึ่งภารกิจของศูนย์ถ่ายทอดก็อย่างของเรานี่ก็กำหนดไปทั้งหมดห้า ห้าด้านสำคัญสำคัญด้วยกันนะครับ ซึ่งอันที่หนึ่งก็คือเรื่องการจัดการข้อมูล อันที่สองเรื่องของการวางแผนอันที่สามในเรื่องของการถ่ายทอด อันที่สี่เรื่องการบริการและอันที่ห้าเรื่องของการประสานงาน ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าในนโยบายของทางกระทรวงเนี่ยให้ศูนย์เป็นกลไกในการทำงาน ถามว่าตัวเรา องค์กรของรัฐหรือตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เราจะต้องทำงานกับคนอื่นมากขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่เราจะต้อง จะต้องเมื่อทำงานกับคนอื่นมากขึ้นเจ้าหน้าที่เราต้องมีเครื่องมือในการทำงานกับคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดต้องให้คนอื่นมาทำงานร่วมกับเรา อย่างน้อยขั้นแรกก็คือต้องมีแผนที่ชัดเจนของตัวเจ้าหน้าที่ว่าแผนของศูนย์นั้นจะทำยังไง อีกประการนึงก็คือเรื่องข้อมูลทำยังไงให้หน่วยงานที่ต้องมาทำงานกับเรานั้นจะต้องมีการใช้ข้อมูลข้อมูลร่วมกัน ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่ต้องมีการปรับตัวเป็นการปรับตัวขององค์กรของเรา ในการที่จะเข้าไปสู่สู่การทำงานในแบบใหม่
เมื่อหลายฝ่ายต้องปรับเปลี่ยนแนวความคิดเดิมให้สอดคล้องกับการทำงานตามนโยบายใหม่ แนวการทำงานจึงต้องเริ่มจาก
ประการแรกก็คือเรื่องของการที่จะพยายาม ให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ของเราในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับเกษตรอำเภอถึงระดับ ผู้อำนวยการศูนย์เนี่ย ได้มองว่าในขณะนี้กระบวนทัศน์มันกำลังจะเปลี่ยนไป ต้องถามว่าเมื่อเมื่อกระบวนทัศน์มันเปลี่ยน องค์กรมันเปลี่ยนแล้วตัวท่านเองสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหมนะฮะการเปลี่ยนนั้นต้องใช้องค์ความรู้อะไรบ้างที่จะเข้าไปประกอบในการที่จะทำงานในเรื่องนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเราอาจจะ วิธีการทำงานอาจจะยืนอยู่หน้าห้องในการบรรยาย แต่ในขณะนี้ไม่ใช่แล้ว เราต้องเป็นผู้ที่จะกระตุ้นให้เกษตรกรได้มีการส่วนร่วมในการที่จะนำเสนอความคิดในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งก็คือทำไงที่เจ้าที่ทุกคนได้มีความรู้ อันที่สองนะครับทุกอย่างจะเปลี่ยนไปมาก ผมในฐานะที่ผู้นำองค์กรนั้นสิ่งที่ต้องทำมากที่สุดก็คือในเรื่องของการเข้าไป เรียนรู้หรือเข้าไปวิเคราะห์สถานการณ์จริงของเกษตรกรในในเกือบทุกพื้นที่ว่าไอ้ความแตกต่างกับอดีตปัจจุบันนี้มีความแตกต่างอย่างไร แล้วสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราจะสามารถที่จะมาเอา นำเอาสิ่งการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ภายนอกนั้น มาวางระบบการทำงานได้ยังไงนะครับ ประการที่สองก็คือเรื่องของการที่จะเน้นให้เกิดการมีแผนงานในทุกระดับนะครับ มีแผนงานทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนงานในระดับ ศูนย์ถ่ายทอด ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญเพราะเราถือว่าตรงนั้นเป็นเป็นจุดนัดพบนะครับ ระหว่างคนของภาครัฐกับลูกค้าเราคือเกษตรกร ฉะนั้น ทำยังไงที่จะให้ศูนย์ถ่ายทอดเรามีแผนมีแผนงานที่ชัดเจน และเป็นแผนงานที่มาจากชาวบ้านนะครับ ซึ่งในขณะนี้หลายๆหน่วยงานก็ใช้คำว่าเวทีชาวบ้าน ประชาคมก็คือสิ่งเหล่านี้นะฮะทำไงที่จะให้เจ้าหน้าที่เราไปดึงข้อมูลจากเกษตรกรกลับมาว่าเกษตรกรนั้นมีความต้องการมีความคิดในเรื่องนี้ยังไงในเรื่องของแผนการของศูนย์ถ่ายทอดนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ประการที่สามที่เราเน้นมากๆก็คือเรื่องของการที่จะ ปรับเปลี่ยนความคิดของเจ้าหน้าที่เรานะครับ จากการทำงานคนเดียว